โอ้ยติ๊กยายขนาดนั้นเหนียว โหนได้เลยโหนแบบว่าโหนข้ามฟากได้อะ
ไปไหนครับเนี่ย
Why can't I let the day be done? Done. When the sun is out of sight, so is my peace of mind. Why can't I have a little fun? Little fun. My worries should be put aside. Put aside.
สวัสดีครับผมนาย Kit Sticker เดี๋ยววันนี้เราข้ามไปเที่ยวประเทศฝั่งลาวกันนะ ไปกับภรรยาแล้วเพื่อนๆมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมแล้วไปดูกันนะกี่วันนะสามวันสองคืน
สามวันสองคืน
อ่า ไม่รู้ ไม่รู้ไปละไปไปดูไปเที่ยวกัน วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่เอกนะครับ ที่พาเราไปเที่ยวนะครับ อ่าไกด์ในการนำเที่ยวลาวนะจ๊ะ ตอนนี้เราข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะจ๊ะ
ไฟให้บ้านเรา แต่บ้านเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์สุดยอดไหม
อืม สุดยอด อ่ะเรามากินข้าวมื้อแรกที่ประเทศลาวนะ
ลาว
นะ
ส้มตำ
ต้องตามนะ
นั่งกันแบบนี้เนาะนั่งกัน
อืม มื้อแรกนะจ๊ะฝากท้องไว้ที่ประเทศลาว ชื่อร้านอะไรนี่นี่นี่ ชื่อร้านอะไร
ดำดำนม
ชื่อร้าน ชื่อร้านอะไร
ดำนมสองสี่เก้า
มันไม่
มั้ง
มันมืดมันมืด เนี่ย เพื่อนแคบหมูแม่งโคตรอร่อยเลยอะอร่อยมากอะถ้าพูดตรงๆอะโคตรโคตรอร่อยอะเดี๋ยวลองฟังนะใกล้ๆนะฟังฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงกรอบ
กลัวกลัวกินไม่หมด
มึงใกล้กล้องมึงทำไมอะ
เวลาออก
อร่อย
ไม่ว่าห่างๆมากนิดนึง ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เขียบหมูอร่อยมาก
เกี๊ยบหมู
เดี๋ยวแกหน้า
เอา
ไม่รู้
หน้าแม่งมีคนเมากัญชาไอ้เหี้ย
อันเนี้ยอร่อยกว่าแคบหมูแน่นอน
แดก
หวาน
อืมไอสัตว์แดกพริก
อืม หวาน
พริกหวานเหรอ
หวานจริง
หวานเจี๊ยบเลยป่ะ
อืม
กูว่า
ถ้าอยากหวานก็แดกน้ำตาลไง
กูว่ามึงดูดกัญชามาเปล่ากินอะไรก็หวานไปหมดดูตามเลย
ไม่ใช่พริกเหรอ
ก็กูแบ่งกับมึงไง
โอ้ย อ่าสัมภาษณ์สาวลาวครับเป็นไกด์ให้กับทีมนายกิจนะ
บ
ใกล้สิพาหลงเลย
นะ
คือหลงประจำหลงทาง
อยู่คำฮุงไส้หา
รับรองคืนนี้พาไปสนุกใช่ไหม
หลงทางแน่นอน
หลงทางแน่นอนอ่ะเคี้ยวแคบหมูโชว์หน่อย
โอ เขียวดัดมา
อันแล้วเรา
กินอย่างนี้นะก็จะหาก่อน
ตัวไปเลย
คิด
ไป
ไปสั่งแคบหมูดิ
มึงก็สั่งดิ
คิด
เขาไม่เรียก
เพื่อนให้ลุกขึ้นไปหน่อยอะ
กูเรียกไม่ถูก
อะไรครับ
เขียบหมู
เพียบหมู
มึงพูดถามกล้องดิ
ไปสั่งเขียบหมู
เคียบหมู
ไปสั่ง
มึงไปสั่ง
มึง
กูไม่ว่าง
มึงไปสั่ง
เอาละ
โอ้มาแล้วจานง
บอกกันแม่บอกกันได้ไหม
บอกอย่าง
บอกกันได้ไหม
อ๋อวิธีกิน
เออ
ปุ้นเจ้าขิง ฮะ ข้าวปุ้นเจ้าขิงเนาะก็จะเป็นใส่น้ำน้ำลวกข้าวปุ้นน้ำลวกข้าวปุ้นแล้วก็ปลาแดกด้วยค่ะ
อ่า
เขย่าสักหน่อย
ปลาร้าปลาร้าบ้านเรา
ปลาร้าบ้านเรา
ก็มันปรุงมาแล้วตัวนี้เป็นปลาแดกต้มมันจะบ่มีกลิ่น อ่ะไอ้ขิง
อ่า
มันจะใส่สิ อันนี้เป็นขิงผสมกับบักเผ็ด เออ มันแปลกๆเลยแบบนี้
คือไงครับจิ้มกับไก่เหรอ
บอกก็จะใส่ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นอ่า
ข้าวปุ้นมาใส่แล้วก็ไก่ก็จิกใส่เลย
อันนี้ผงนัว
จิกเป็นตอนใส่
อ่าเอาผงนัวผงนัว
ผงนัวครับอันนี้ผงนัว
อ่าแล้วก็
อ่านี่ป้า
อ่าโอเค
อันนี้มันเหมือนซุกี้เลยนะผมว่า
คล้ายๆกินคล้ายๆสุกี้
ใช่ไหม
อ่าก็ใส่ผักอยากใส่ผักอย่างก็ใส่ไปเลยนี่
ก็คือเอาไก่ใส่ไปเหมือนซุกี้เลย
เนี่ยก็กินแบบนี้เออมักเผ็ดหลายเผ็ดหน่อยมันใส่ตัวเนี่ยมันจะเผ็ดหืนๆเพราะมันมีขิงนะนี่
เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ขึ้นอยู่ในตัวนี้
แม่น
อ่ะก็เหมือนซุกี้หรือก๋วยเตี๋ยวของไทย
คล้ายๆคล้ายๆแล้วก็กินแบบอีกบางแบบเขาเจ้าก็จะปรุงน้ำแล้วก็จะพันเอากินแบบเมี่ยง
ขายกันก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเงี้ย เอาโชว์โชว์เลยอ่าเพื่อนมาดู
ก็ได้ มือนะคะเด้ออึ๊บ
ไกด์นำเที่ยวของประเทศลาวนะครับอ่าพี่เขาน่ารักมากเลย
อืม แม่ใส่น้ำตัวนี้เอาสินะ
อ่า อ่า
อืม
เอ้า
งับบัดนี้
งับบักงับเออบักงับโลด
งับโลดต้องงับ อืม
<laughs> โอเค บักอะไรบักอะไรบักงับบักงาบ
ฮะ มังงับ
บักงาบไก่
พูดนานนี้พูดได้บักงาบ
บักงาบไก่
บักงาบไก่
อืมฉันหิวแล้ว
งับไปเลย
อะไร แลกตังค์กันเป็นล้านเลยเหรอ
ใช่แล้ววันนี้เราแลกตังค์กันมามาเที่ยวสปปลาวนะวันนี้เรามีเงินสองล้านกว่าบาทเนาะใช้กันเข้าไปเลย
สองล้านกว่าบาทเลยแหมเท่ากับห้าพันคนไทย
อย่าไปบอกเขาสิ
เอาละ
นี่นี่มีเต่ามีอันนี้ตัวอะไร
นี่นี่ นี่เต่าอะไรมีเหี้ย เอาเอาเอาเหรอเอาเอาเลขนี้นะอ่าโอเค ขายหวยลาวแล้ว วันนี้เรามากินติ่มซำกลางคืนที่ประเทศสปปลาวนะ
ลาววันนี้เราอยู่ที่ลาวนะคะ
ว้าว อ่าอยู่ที่ลาวนะจ๊ะแน่อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
อันอันนี้อันนี้ที่เรียกว่าอะไรอะคะตัวเอง
ติ่มซำ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
เขาพูดชัดจังเลยนะ
ไข่นกกระทาเอออ่า ติ่มซำกลางคืนครับแปลกเหมือนกันไม่เคยเห็น
เอานี่อันนี้ก็ได้
เห็นแต่ภาคใต้เห็นตอนเช้า
นี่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  กลับบ้านใช่ไหมกลับกลับกับโรงแรม
เอากลับบ้านกลับบ้านเอากลับโรงแรมไปกินเราไปกินที่โรงแรมแล้วเพราะอากาศฝนมันตก ฝนตก
ขายยังไงคะเนี่ย ขายยังไง ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอะไรนะพูดชัดๆเลย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทพูดไทยชัดมากเลยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวพี่เอากลับบ้านไปด้วยคะ
แสดงว่าคนแสดงว่าคนไทยมาซื้อบ่อยใช่ป่ะ
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
อ่า
เดี๋ยวเรามาทำการใส่บาตรพระตอนเช้านะเช้าเลย
อันนี้ละย่างเนาะ
ค่ะ
อันนี้ห่อหมกด้วยมีห่อหมกด้วย
ห่อหมกห่อหมก
จ้า
พระมาแล้ว
เรามาดูข้าวต้มมัดลาวตอนเช้านะครับ เจอคุณพี่สาวใจดีนะเออทั้งรถทั้งแถมเลย
ข้าวต้มมัดลาวค่ะเช้ามื้อนี้ ก็นั่งขายกันตรงนี้เลยฝนก็ตกนิดนึง
เช้าไม่น่าสดๆนะ เพิ่งตื่น
ก็ใช้อะไรใบตองอ่ะคุณนะ
ใบตอง
โอ้โหน่ากินจัง
นี่อ๋อเราแกะกลับด้านตรงด้านนี้เปล่า นี่เลยข้างในมีไส้นะเองนี่ไส้หมู
ไส้หมู
ใช่ไส้หมู
ต้มมัดไส้หมูโอเค
อ้าวเรามา เดินขึ้นเลยนะพี่ตอนนี้
ผาน้ำใส
ผาน้ำใส
ผาน้ำใสไม่รู้อยู่ใส
คอนเทนต์นี้ได้ล้านวิวนะกิดเอ้ย
นอกจากกูตกเขาไอสัตว์ได้แน่
เป็นไงบ้างคุณกิต
สามร้อยเมตรครับ
โอ้ยหอบเป็นหมาเลยอะ
ไอ้เคียนี่หอบครับ
ฮะผมเห็นคุณก็หอบเหมือนกัน
อีกนิดเดียว
ฮะ
อีกนิดเดียว
พี่เอ็กซ์เป็นไงบ้างครับ สู้ไหม สู้ โอ้โหทำไมพี่หอบอ่ะ
นู่นดูเจ้าที่นี่คนนู่นนะเจ้าของ
ลาน้อย สู้ไหม ซิวๆโอเครู้เรื่อง
ผานำชัยโหแม่งเหนื่อยมาก
วันนี้เรามาถึงผานำไซประเทศ
ลาว
ลาวเราอยู่ที่เอ่อ
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
เออ
โอเคนี่
บรรยากาศสวยไหมครับ
สวยมากค่ะนี้ นี่
โอ้โหขึ้นมายอดเขาเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อย
นี่เรามาเจอมอเตอร์ไซค์ด้วยบนภูเขาแห่งนี้นะคะ
ได้ข่าวคนแบกขึ้นมานะครับนี่
ใช่แล้วมีสองคัน
สองคันในกิจพาเที่ยวครับวันนี้ไปอ้าวเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ มาเรามากับเพื่อนๆ เรากำลังจะ ลงหน้าผาหรือภูเขานั่นเอง ทางชันมาก หน้าผาก็แค่เอื้อม สบายสบาย
เหนื่อยไหม
ไม่ไหวแล้วนะครับนายกิจไม่ไหวแล้วครับ ถึงก็ ถึงก็ต้องสไลด์ลงแล้วนะครับ ดูครับ ลำบากหน่อยครับท่านผู้ชม อ๋อมาไม่มีไม้เชลฟี่มานะครับ มันก็ดูสั้นๆหรือว่า ไม่ค่อยเห็นบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับทริปนี้เป็นทริปที่ไม่ได้ตั้งใจมานะครับพอดีไกด์พามานะครับไม่มีอะไรเล่นแล้วครับดูคุณติ๊กครับ จะโหนเถาวัลย์แล้วครับ โอ้ยติ๊กใหญ่ขนาดนั้นเหนียว โหนได้เลยโหนแบบว่าโหนข้ามฟากได้อะ บรรยากาศในป่าในเขาครับดูครับที่ลงมาครับ นู่นปูน ก็มีนักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาครับเดินสวนทางกันนะ
ได้ครึ่งทางได้ยังพี่เนี่ย
ยังครับ
ยัง
ยังครับ บอกเลยว่ายัง ตอนขึ้นผมก็ไปกับพี่นะครับ <laughs> พอตอนลงก็ปั่นเขากระจายเลยครับ
เราก็ยังไม่ได้ครึ่งทาง
เดินขึ้นนะครับต้องเดินเหมือนพวกฝรั่งฝรั่งอะเดิน เดินมีหลักการครับเดินเนิบครับไม่เหนื่อย แล้วเร็ว ตอนนี้เกิดปัญหาครับว่า จะขึ้นยังไงลงไงครับ
การจราจรติดขัด
การจราจรติดขัดนะครับ ดูสภาพหน้าเจ๊ด้วยครับเจ๊ครับหันหน้ามาหน่อยครับทางนี้ครับหมา
ถ่ายเมื่อยเหรอ
เมื่อยครับแต่ว่าก็ต้องถ่ายเพื่อนครับ
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
คอนเทนต์สุดโหดนะครับ <laughs> ขาขึ้นนะครับ อีกสองเหนื่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับเขาพูดเขาพูดแบบนี้บอกว่าสองเหนื่อยครับ สองเหนื่อย หนทางจะลำบากนะครับ เอาครับ ทาซานก็มาครับ ดูครับดูนายกิจนะครับ แล้วหันขึ้นมาถาม ตากล้องครับว่ากูจะลงไงครับ
เต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เร็วๆเฮ้ยไอ้ต้น เราอยู่ที่วากซุกี้
ว้ากเหรอ
วากซุกี้
ว้ากก็ว้ากปะ
ซุกี้ลาว
โน่นโน่นรออะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองหลวงประเทศลาวแล้วเดี๋ยวเราไปดูประตูเลยนะประตูไซ เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออส้มตำหลวงพระบางนี่นี่นี่แต่ว่าเส้นเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นใหญ่
เออเส้นใหญ่ๆบางๆแต่ว่ามันจะยาวๆ
เหมือนก๋วยเตี๋ยววะ
ไม่เขาเรียกว่าส้มตำ
เหมือนเมื่อกี้
อันนี้เขาเรียกหมูทรงเครื่องค่ะ
อะไรนะ
หมูทรงเครื่องค่ะ
โอ้หมูทรงเครื่องอ่ะ
วันนี้เรามา ประตูชัย สวยมากเลยใกล้ถึงแล้ว
เข้ามาขอพรนะครับ ที่วัดก่อนกลับ
นี้เรามาที่วัด สี่สี่เมือง นี่ประตูทางเข้า สวยงามมากวัดที่นี่
วัดสวยงามมากเลยนะครับ
ออกจากท่าอากาศยาน เพื่อความปลอดภัยของท่าน กรุณารัดเข็มขัดที่นั่งให้กระชับ เก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง เก็บที่พักขา ปรับพนักพิงเก้าอี้ให้ตรง และเปิดม่านหน้าต่างข้างที่นั่งของท่าน และกรุณางดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง